โอเคครับ สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับ นี่ วันนี้เราจะมาสุ่ม สุ่มกาชาครับ นี่ครับ เพชรเรามีร้อยห้าสิบเพชรแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปสุ่มกันเลยครับ ไม่เสียเวลานะครับเนาะ ร้อยห้าสิบเพชร เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะได้ตัวอะไรกันบ้างนะครับ นี่ก็ลองก่อนครับ อืม อันดับแรกให้แบบให้เราสุ่มร้อย เอฟ ไปก่อนนะครับ เพื่อเป็นอะไรไม่รู้เห็นเขาเห็นเขาสุ่มๆกันเนาะ อันดับแรกเราก็ต้องสุ่มไอร้อย เอฟ ได้ก่อนเนาะครั้งหนึ่งแล้วก็ไปสุ่มร้อยห้าสิบเพชร ผมไม่อยากสุ่มแล้วกาชาร้อย เอฟ มันสุ่มไม่เห็นได้เลยไอตัวเขียวๆอะ ตัวหลุยนินจานะครับ สุ่มไม่เคยได้ สุ่มได้โคตรยากอะ พูดจริง ยี่สิบครั้งไม่เคยได้ ได้แต่ไปสุ่มแบบสามสิบเพชรแล้วได้อะครับ โอ้โห สามสิบเพชร อืม สามสิบรูบี้ไปสุ่มแล้วได้ตัวหลุยนินจา เสียดาย ตรงนี้ก็รอไปก่อนครับ เน็ตมันกาก เน็ตมือถือครับ นั่น เอา เอา เจริญครับ ทำการรอแป๊บนึงครับ เอา อะไรอีกอะเนี่ย อืม อาจจะมีสักประมาณหนึ่งคลิปสองคลิปสามคลิปก็ได้ อาจจะมีหลายคลิปอยู่เนาะ เพราะอย่างที่เห็นนะเน็ตมันกากครับ เฮ้ยไวๆหน่อยสิ อ้าว อ้าว เฮ้ย เฮ้ย อะไรกันเนี่ย อืม อืม ผมรออีกนานไหมเนี่ย อ้าว เฮ้ย สรุปนี้จะได้สุ่มไหมเนี่ย เน็ตอะ อ่า เน็ตไม่เป็นใจด้วย โอ้ย อะไรกันเนี่ย อืม แย่เลยนะเนี่ย โอ้ย อืม อืม ดูดิมันจะได้อีกไหมเนี่ย เอ้า อะไรวะ เฮ้ย เห็นไหมเนี่ย หายไปสิบเก้าแล้ว เฮ้ย เวอร์อะ เฮ้ย มันโกงกันนี่หว่า เรายังไม่รู้ด้วยตัวอะไร แล้วก็หายไป ตั้ง อื้อหือ อันหนึ่งอะ โอ้โห อืม เฮ้ย จากแปดร้อยนะครับ ดูบนมุมขวานะครับ ของผมเมื่อกี้ จากแปดร้อยเหลือหกร้อย เฮ้ย โคตรโกงเลย ดูได้ตัวอะไร <laughs> อ่า เอาไป ตกแดงครับ